Hej hej! คุณพ่อคือมาแตะเดิกแท้เนาะมื้อนี้คุณพ่อนี่เนาะ อุ้ย นี่ So. สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ กับการทำงานขายข้าวราดแกงของเราค่ะเหมือนเดิมค่ะวันนี้ ลูกค้าก็มาก่อนเวลาของเราอีกเหมือนเดิมนะคะ มาก่อนเราก็ขายก่อนค่ะ บ่เป็นหยังนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวยังไงเรามาลุยกันต่อนะคะว่าวันนี้บรรยากาศการขายข้าวราดแกงของเราสิเป็นจังไดค่ะมุเจ้าขาลุยค่ะ Hej hej! Ta med lite här. Ta med. Så. Varsågod.
มาแอนจะถ่ายให้ดูเลยนะคะ คลิปของแอนทุกๆคลิปนะไม่ใช่คลิปเก่านะคะเพื่อนๆ กล่องของเราจะมี2ลักษณะนะแอนจะพูดให้ฟัง ถ้าใครติดตามแอนจะรู้นะคะว่าแอนเอากล่องนี้มาเพื่อที่จะตักบุฟเฟ่ใช่ไหมครั้งก่อนนี่ค่ะ ที่แอนบอกว่ามันพับยากๆนะจำได้ไหมนี่ค่ะ แล้วทีนี้ แอนยังสั่งมาใช้ต่ออยู่นะคะ แต่เราเอามาใช้ในกล่องเสียบ ไก่เสียบไม้นะคะมุเจ้าคะ เพราะว่าแอนมองว่ามันสวยแล้วก็เหมาะกว่ากล่องนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยแอนจะใช้กล่องนี้เป็นกล่องไก่เสียบไม้ด้วยกล่องบุฟเฟ่ด้วย แต่ถ้าลูกค้าของเราเขาชอบที่จะ จะใช้กล่องแบบนี้ในการตักบุฟเฟ่นะคะ แอนกะสิให้เขาค่ะ เขาสามารถเลือกได้นะแม่ค่ะหมู่เจ้าคะเพราะว่าถ้าลูกค้าคนที่เขากินกับเราประจำน่ะ เขาจะรู้ว่ากล่องแบบใหม่ที่ใส่ไก่เสียบไม้นี่ เขาสิมีลักษณะค่อนข้างแข็งแล้วเขาใส่น้ำแกงได้ดีกว่ากล่องรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนจะไปเสียบกล้องแล้วแอนจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แอนจะเอาให้ดูเลยนะ จะมี2กล่องเหมือนเดิมนะคะ แอนไม่ได้เอาคลิปเก่าแล้วก็มาทำเป็นคลิปใหม่นะคะเพื่อนๆ มาแอนจะทำให้ดูกล่องตัวนี้ที่แอนเคยซื้อมาว่าจะใส่บุฟเฟ่เมื่อก่อนนะที่แอนว่ามันปิดยากนะใช่ไหม กล่องเนื้อของเขานี่สิใส่พวกแกงพวกหยังนี่จะแข็งแรงกว่ากล่องรุ่นนี้ค่ะ กล่องรุ่นนี้นี่เขาจะใส่น้ำแกงไม่แข็งแรงเหมือนกล่องรุ่นนี้ แล้วแอนยังไม่หยุดสั่งกล่องรุ่นนี้มาใส่ที่เพื่อนๆแนะนำว่าใส่ไก่เสียบไม้แล้วก็ใช้หนังยางรัดใช่ไหม แอนก็ทำเหมือนกับเพื่อนบอกนะคะ ถ้าแขกน้อยเราก็รัดหนังยาง แต่ถ้าแขกเยอะเราทำไม่ทันเราก็ไม่รัดหนังยางค่ะ เพราะว่าเพิ่นใส่ไก่เสียบไม้แล้วมันสิพอดีสวยนะคะเพื่อนๆ พอดีปิดออกมาสวยแล้วไก่เสียบไม้ของร้านเราน่ะ มันพอดีกับกล่องรุ่นนี้นะแม่ค่ะ มันพอดีกับกล่องรุ่นนี้มากกว่ากล่องที่ใส่บุฟเฟ่แอนก็เลยยังสั่งกล่องแบบนี้มาใช้อยู่เหมือนเดิมนะ แอนจะปิดให้ดูนะ นี่ค่ะ เพิ่นสิออกมาสวยกว่ากล่องรุ่นที่เขาใส่บุฟเฟ่เหตุผลที่ยังมีกล่องแบบนี้ให้ลูกค้าตักบุฟเฟ่อยู่นะคะ แล้วก็เหมือนที่แอนว่าไว้ว่า ลูกค้าที่เขาเคยมาซื้อบุฟเฟ่ของเราบ่อยๆ เขาสิรู้ว่ากล่องแบบนี้นี่ไม่ทนต่อน้ำซุปน้ำแกงนะคะ แล้วบวกกับเขาเคยสั่งไก่เสียบไม้ด้วย เขาสิรู้ว่ากล่องแบบนี้ทนค่ะ แล้วก็เหมาะกับน้ำซุป แต่เฮาก็สามารถที่สิให้ลูกค้าเพิ่นเลือกได้ ถ้าเขาต้องการแบบนี้เราก็ให้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขอย้ำว่าคลิปแอนไม่ใช่คลิปเก่านะคะเพื่อนๆ แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาถามว่าคลิปใหม่หรือคลิปเก่าได้นะคะ แต่ย้ำว่าคลิปของแอนไม่มีคลิปเก่าค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอากล่องรุ่นเก่าให้เขาตักนะคะเพื่อนๆ ตักวันนี้คลิปนี้คลิปใหม่ของเราเลยค่ะ กล่องนี้ ลูกค้าเขาไม่ได้ขอนะคะ แต่แอนน่ะ เอาให้ เพราะว่าแอนอยากให้ดูว่า แอนยังใช้กล่องตัวนี้อยู่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แอนจะเอาไม่เอามาตักบุฟเฟ่ค่ะเพื่อนๆคะถ้าลูกค้าไม่ขอนะ เพราะว่าแอนมองดูว่าถ้าเอามาตักบุฟเฟ่น่ะเขาตักว่าสวยค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูเลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูอันนี้เป็นกล่องรุ่นเก่าที่แอนไม่ใช้ค่ะ เห็นไหมเวลาปิดบุฟเฟ่นะเขาจะปิดยากเห็นไหมลูกค้าเขาจะมีปัญหาแบบเราก็สงสารเขาด้วยเห็นไหมเพราะว่าเขาตักค่อนข้างหลายอยู่แล้วบุฟเฟ่ต์เห็นปะค่ะแอนรู้สึกไม่ดีถ้าเอามาตักบุฟเฟ่นะแต่ถ้าเอามาใส่ไก่เสียบไม้นะเขาสิเหมาะค่ะ Det går bra?
Jag försöker få den där.
Jag kan hjälpa.
Ja, det var lite svår.
Ja, den är väldigt svår.
Den här kanten där, det är ju lite.
Oh. Lite. เดี๋ยวสิหัดยางให้เขานะคะ เพราะว่ารู้เลยค่ะว่าเขาหัด Jag kan ta med den.
Ja.
Det kanske blir bra.
Det blir bra.
<laughs> Jag kan hjälpa dig med påse också.
Vad snällt.
Japp. เห็นไหมค่ะสิเป็นแบบนี้นะคะ รัดหนังยางค่ะ Så!
Tack så mycket.
Tack själv, hej då. Hej. เป็นจังไหนคะ แบบเฮ็ดให้เบิ่งเลยค่ะ สดๆเลยนะคะสิได้รู้ว่าแอนน่ะพูดจริงค่ะ Tack tack. Hej då. Hej då. Fin väder. Snart börjar plocka svamp igen.
Ja, plocka svamp igen, ja, precis. Jajamän. Tack så mycket.
Tack själv. Tack detsamma. Hej då. Hej. อากาศดีใกล้จะถึงเวลาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะแอนบอกลูกค้า เดี๋ยวแอนจะพาออกไปดูนะคะเพื่อนๆว่าฝรั่งเขากินหมดไหม มาค่ะมาดู นี่ค่ะ <laughs> เพิ่นกะสิกินอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝรั่งเขาค่อนข้างตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆคะ เพราะว่าหยังก็เพิ่นเอิ้นที่เขาตักเยอะๆน่ะ เขาตัวใหญ่เขากินหมด ทางร้านเราไม่มีนโยบายที่แบบว่ากินไม่หมดปรับหนึ่ง ปรับอีหยังก็ปรับตังนะคะ บอค่ะ บอค่ะ บ่ได้ปรับค่ะ แขกเริ่มจะหมดแล้วนะคะ บุฟเฟ่ ดูดอกไม้ของเราค่ะ กำลังจะอีหยังก็เหี่ยวเฉาเลยนะคะ โอ้ย ดูข้างนอกค่ะ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของวันนี้เหมือนเดิมแล้วนะคะเพื่อนๆคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ